คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมกันว่าน้ำมัน 1 ถังสามารถวิ่งจากอำเภอ ฝางจังหวัดเชียงใหม่ ลงบรบือมหาสารคามได้ใน1ถังหรือไม่จริงๆจริงๆไม่ใช่ฝางหรอกจริงๆผมมาเติมอยู่ที่ปั๊มพีทีชัยปราการตอนนี้อยู่ชัยปราการคือมันเป็นชัยปราการกับฝางเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลกันครับอยู่ประมาณ20 กิโลนี่แหละมันพอดีไม่ได้เติมมาจากฝางพอดีมาหาญาติที่ชัยปราการผมเติมน้ำมันมาเต็มถังแล้วนะนี่ ถังละเดี๋ยวให้ set trip กันตอนนี้วิ่งมาทั้งหมด 1,392 กิโลเมตรอันนี้วิ่งมาตั้งแต่ระยองนะครับวิ่งวนไปวนมา เดี๋ยวจะขอ set trip เป็น trip A แล้วกันเนาะ เซตนะ map เสร็จแล้วนะ โอเคไอเนี่ยจะเป็นการวิ่งจากเหนือลงอีสานนะครับคือครั้งที่แล้วเนี่ยผมอะ วิ่งจากระยองลงนครศรีธรรมราชถึง1ถังถึงนะแต่ระยะทางจริงๆมันพอๆกันนะถ้าวิ่งจากเนี่ยแต่มันมีภูเขาซึ่งมันเหยียบหนักมากกว่าเนี่ยมองไปก็มีแต่วิวเขาวิวดอยอะ ตรงนั้นที่เห็นนะก็คือดอยผ้าห่มปก ของดีจังหวัดของดีอำเภอฝางครับผมก็คือดอยผ้าห่มปกเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้ำมัน1ถังจะถึงได้ไหม ไม่น่าจะได้มั้ง อ่ะ
ตอนนี้ก็กำลังจะมุ่งหน้าไปอำเภอเชียงดาวนะครับถัดจากอำเภอชัยปราการก็คืออำเภอเชียงดาวแล้วก็จะเข้าแม่แจ่มแล้วก็จะเข้าตัวเมืองเชียงใหม่คือที่เราอยู่เนี่ยก็คือถนนหมายเลข107 107เนี่ยก็คือตั้งแต่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็มาอำเภอแม่ริมแม่ริมเสร็จแล้วก็เชียงดาวเชียงดาว ชัยปราการฝางแม่อายแล้วก็ออกแม่จันเชียงรายไปทางนู้นนู่น มันจะเป็นเส้นทางหลักที่ขึ้นไปทางเหนือของเชียงใหม่ไปอีกเนาะ ขับมาแบบเมื่อก็อยู่กันที่อำเภอเชียงดาวกันแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมานะครับอำเภอเชียงดาวเนี่ยจะมีไฮไลท์เด็ดอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราจะเห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวที่สวยงามตั้งตระหง่าอยู่โดดๆและไม่ติดใครเพื่อนเหมือนเขาเหมือนดอยอื่นในจังหวัดเชียงใหม่ปกติถ้าอย่างดอยอินทนนท์เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเขาที่เป็นบริวารอ่ะติดอยู่ใช่ไหมครับแต่ดอยหลวงเชียงดาวจะไม่ติดใครเพื่อนเลยนี่แหละตอนนี้ก็อยู่กันที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่กันแล้วนะครับตัดภาพมาอย่างรวดเร็วนะฮะพอดีอำเภอแม่แจ่มกับอำเภอเมืองเชียงใหม่เนี่ยรถติดมากช่วงเวลาปีใหม่เนี่ยสิ้นปีเนี่ยคนเยอะมาก ก็มันต้องใช้ความและสมาธิสูงในการขับก็เลยไม่ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายนะครับเนี่ยตอนนี้ก็อยู่แถวสารภีหรือรอยต่อระหว่างลำพูนแล้วก็จะเริ่มเห็นโรงงานอันนี้คือถนนเนี่ยก็คือถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ลงมาประมาณ2 ขีดได้แล้วนะ คือผมเนี่ยเป็นคนขับทางลาบช้านะแต่ถ้าทางเขาทางดอยเนี่ยผมเอาสุดเหมือนกัน ขับแบบโอ้ นั่นแหละ <laughs>
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับมาแวะพระธาตุลำปางหลวงเนี่ย อันนี้พอดีเมื่อกี้มาแบบตอนค่ำแล้วเนี่ยมัน5 โมงกว่าแล้วนะ5 โมงกว่าแล้วเขาปิดแล้วครับ ก็เลยว่าพอได้ว่าอยู่กำนึงก็เลย ไปต่อ นี่ก็วิ่งมาทั้งหมด 255.9 กิโลเมตรนะครับ วิ่งขึ้นดอยขึ้นเขาลงห้วยขึ้นดอยลงดอยนะฮะ สามารถวิ่งได้850 กิโลจริงไหมอย่ามาชมกันนะครับแต่ตอนนี้วิ่งไปแล้ว226 กิโลนะฮะ ไปตอนนี้ลำปางครับกับ 5:42 นาที ตอนนี้เป็นเวลาทุ่ม 2 นาทีนะครับอันนี้อยู่เซ็นทรัล ลำปาง มาแวะกินข้าวแล้วก็ จอดนอนงีบสักแป๊บครับ เดี๋ยวจะไปกันต่อฮะ ตอนนี้นะครับเป็นเวลา ทุ่ม 31นะฮะตอนนี้กำลังจะเดินทางกันต่อครับพอดีไปจอดนอนอยู่แถวเซ็นทรัลลำปางครับไปหากินข้าว อยู่ที่นั่นนะครับตอนนี้ก็ วิ่งมาทั้งหมด 241.7 กิโลเมตรนะครับ อันนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปจังหวัดแพร่นะฮะ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปแพร่ครับ Cruise Control ก็จะมืดๆประมาณนี้นะ ตอนนี้วิ่งมา 455 โลนะครับ ตอนนี้อยู่กันที่อุตรดิตถ์นะเอ้ยพิษณุโลกแล้วครับ แต่ยังไม่ได้เข้าตัวเมืองดีนะตอนนี้ทั้งหมดตอนนี้เป็นเวลา 4:05 นนะครับตอนนี้เหลือน้ำมันครึ่งถังฮะ เหยียบมาบนเขาก็อุตลุดเหมือนกันครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ตอนนี้นะครับอยู่จังหวัดพิษณุโลกแล้วนะฮะตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 38 เอ้ย 28 กับระยะทางที่วิ่งมาจากฝางนะฮะ 494.8 กิโลเมตรนะครับ อันนี้อยู่พิษณุโลกกำลังมุ่งหน้าเข้าจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะมันต้องไปทางน้ำหนาวนะ เพชรบูรณ์ ทางก็ประมาณนี้แหละใช้ Google Map เอา ก็จะมืดๆหน่อยนะ เจอรถช้าละ เราก็มืดไปแล้วนะ ทางแบบนี้นี่ผมชอบครับ ทางแบบนี้โอ้ ของมักครับ ใส่อย่างเดียวฮะ ทางแบบนี้มันเป็นทางของผมอ่ะ ตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม 7 นาทีครับตอนนี้อยู่เพชรบูรณ์ละ น้ำมัน ก็เลยครึ่งถังมาเยอะอยู่เหมือนกัน ตอนนี้วิ่งมาทั้งหมด557โล เอาเรื่องอยู่ครับขับขึ้นดอยขึ้นเขา ตอนนี้นะครับ ผมอยู่แถวๆสะพานห้วยตองนะฮะเลยสะพานห้วยตองมาแล้วครับผม แต่ มันจะค่อนข้างมืดนิดหน่อยนะฮะตอนนี้วิ่งมาทั้งหมด610โลนะครับจากอำเภอฝางนะฮะตอนนี้อยู่แถวๆลมเก่าลมสักเพชรบูรณ์นะฮะแถวสะพานห้วยตอง สะพานห้วยตองก็คือสะพานที่เชื่อมระหว่างอีสานกับเหนือนะครับ ทีแรกว่าจะแวะนอนปั๊มก่อนน้ำหนาวนะครับแต่ว่า น้ำหนาวก็มีเขาอีกฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ใช่น้ำหนาวก็เขาแล้วฮะจำไม่ได้ลืมไม่ได้มานานเส้นนี้ ว่ามันมีกี่เขากันแน่แต่ว่า ขับมาตั้งแต่วันนี้นะครับประมาณ 5-6 เขาละตั้งแต่ฝางลงมานะถึง ฝาง แล้วก็ไชยปราการเชียงดาวนะ แล้วก็มาขุนตาเนี่ยโอ้หนักแต่นักว่านะครับ นี่ก็ดันเขายาวๆฮะ แต่ว่าน้ำมันตอนนี้ก็เหลือประมาณเนี้ยเห็นนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ นี่น้ำมันเหลืออยู่ประมาณนี้เนี่ย ก็ทีแรกว่าจะเติมอยู่แต่ก็มันยังไปได้อยู่นะฮะคือถ้ามันเหลือประมาณขีดเดียวขีด2ขีดอันนี้ควรเติมนะฮะเวลาขึ้นเขาแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ยังพอไปได้อยู่ก็ไปเรื่อยๆนี่ก็ดีอย่างว่ารถไม่ค่อยเยอะนะ ถ้ารถเยอะเนี่ยขับยากนะฮะเส้นอย่างเงี้ย นี่ตอนนี้ GPS ก็ตายไปแล้วไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ถ้ามากลางวันก็จะเห็นเขาตรงนู้นกว้างๆนะฮะ
ตอนนี้วิ่งมาทั้งหมด 689.4 กิโลนะครับ อันนี้อยู่แถวๆบางจากน่าจะ ชุมแพมั้ง น่าจะขอนแก่นนะมั้ง เนี่ย มันลงน้ำหนาวมาประมาณ 20-30 โลนิดๆอ่ะถึงปั๊ม ตอนนี้อยู่ปั๊มครับมาจอดนอนนะ น่าจะชุมแพผมว่านะ อันนี้ก็เป็นเวลา ไม่โฟกัสอีกอะ ตอนเนี้ยก็เป็น เวลา เที่ยงคืน 49นะฮะเห็นไหมทุกคน เอาไหม ตอนนี้ก็อยู่แถวๆหนองเรือนะครับหนองเรือนี่ ขอนแก่นนะฮะตอนนี้เป็นเวลา 2:58 แล้วนะครับจะ 3:00 ละ อันนี้ก็ลงมาเหลือ3ขีดนะครับในหน้าปัดเนี่ยบอกว่าวิ่งได้อีกประมาณ200โลนะ วิ่งมาทั้งหมด747จากฝางนะครับ ตอนนี้อยู่แถวอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะฮะ ไปกันต่อครับ ตอนนี้จะ 3:00 แล้ว จะ 3:00 แล้ว 2:59จะ 3:00 แล้ว ผมวิ่งทางลาดเนี่ยก็ ทางลาดจะวิ่งประมาณเท่านี้นะครับ100 110 115 120ประมาณนั้นน่ะ คือไม่อยากขับไวครับ ขับไวแล้วมันเปลืองน้ำมันเพราะว่าเราเร็วทางเขาทางดอยเราไม่เร็วทางลาบครับ ตอนนี้นะครับ ตอนเนี้ยอันนี้เลี่ยงเมืองขอนแก่นออกมาแล้วนะ ตอนนี้อยู่ไอ้นี่คือมุ่งหน้าไปทางโคราชบ้านไผ่ นะครับก็คือขาลงมาพูดง่ายถ้าขาลงกรุงเทพก็คือต้องมาทางนี้นะแต่ถ้าจะไปมหาสารคามเนี่ยมันจะฉีกออกซ้ายครับผมไปทางอำเภอเชียงยืน ตอนเนี้ย การคำนวณของหน้าปัด สามารถวิ่งได้อีก115กิโล กับระยะทางที่เหลืออีก81กิโลเมตรแต่ผมจะเติมก่อน เพราะว่าแถวบ้านมันไม่ค่อยมีปั๊มนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะถึงปั๊มเนี่ย เราจะวิ่งไปทั้งหมดกี่โลนะฮะแต่ถ้าเอาจริงๆเนี่ยถ้าเอาแบบน้ำมันหมดเกลี้ยงอะนะ มันถึงนะ แต่ ผมว่าน่าจะได้สัก850โลนะครับ โดยประมาณนะ
ตอนนี้นะครับวิ่งมาทั้งหมด 831 กิโล การคำนวณของ เจ้า รถนะครับ น้ำมันสามารถวิ่งได้อีก 75 กิโลนะฮะอย่างนี้จริงๆเหลืออีกประมาณ 49 กิโลถึงบรบือนะครับแต่ว่า มีความรู้สึกว่า ปั๊มน้ำมันแถวบรบือเนี่ย มันมีน้อยแล้วตัวเลือกน้อยแล้วก็น่าจะยังไม่ค่อยเปิดก็เลยคิดว่าจะมาเติมอยู่แถวๆนี้ครับแถวๆโกสัมพีตอนนี้อยู่โกสัมพีจังหวัดมหาสารคามคือโกสัมพีเนี่ยจะติดต่อกับบรบือเนี่ยประมาณนี้แหละ 10-20 โลนี่แหละก็เอาเป็นว่ามันถึงนะแต่ถามว่าเอาแล้วทำไมไม่เติมบรบือถ้าอย่างนั้นถ้าบอกว่าจาก ฝางถึงบรบือถึงไหมมันถึงครับแต่มันจะค่อนข้างเสี่ยงเกินไปเพราะมันจะแบบเหลือน้อยมากและทีนี้เนี่ยเผื่อมันจะต้องเร่งทรงเร่งแซงและกลัวน้องจะกินเยอะนะครับผมก็เลยเติมไปก่อน เหยียบเบากว่านี้เนี่ยมันก็อาจจะถึงนะแต่ผมเหยียบมาหนักเดี๋ยวไม่เชื่อว่าตอนนี้อยู่บรบือตอนนี้อยู่โกสัมพีนะครับ นี่ เดี๋ยวไม่เชื่อนะเห็นไหม เนี่ย โกสุมพิสัยไม่ใช่โกสัมพีผู้ผิดเนี่ยอย่าไม่เชื่อกันนะครับว่าอยู่โกสุมนี่อันนี้โกสุมพิสัย อีกไม่นานเนี่ยก็จะเข้าบรบือละบรบือเนี่ยก็ประมาณ 10-20 โลห่างจากนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำมันครับก็สรุปเอาเป็นว่าน้ำมัน1ถังเนี่ยสามารถวิ่งจากฝางถึงบรบือได้นะแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ การเหยียบของแต่ละคนนะฮะเดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีครับขอเติมน้ำมันก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมัน ตี 4แล้วเนี่ยจะตี 5แล้วเนี่ยง่วงครับไป ตอนนี้นะครับ กำลังเติมน้ำมันฮะตอนนี้ดีเซลมหาสารคาม 31.03 นะครับนี่อยู่โกสุมพิสัยครับผม เรามาเติมปั๊ม เราเติมกลับเข้าไปทั้งหมด 71 ลิตรนะฮะ 2,231 บาท เอ้ย 2,230 เติมไปทั้งหมด 71.87 ลิตรนะครับ เดี๋ยวจะไปคำนวณต่อว่า เราวิ่งมาทั้งหมดเนี่ย อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอะไรยังไงค่อยว่ากันนะ ตอนนี้ก็คือเติมน้ำมันกลับเข้าไป 71.87 จริงๆก็ไปได้มากกว่านี้แหละแต่เอาแค่นี้ครับระดับ หัวตัดจ่ายแค่นั้นพอ เนาะ นี่นะครับที่ผมวิ่งมาเนี่ยจากฝางเลยทั้งหมด 878 กิโลนะครับวิ่งจากฝาง วิ่งจากอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ถึงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม878 878.7 นะครับอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย 11.7 กิโลเมตร ต่อลิตร นะฮะเดี๋ยวจะมาคำนวณให้ดูนะครับว่าที่เติมน้ำมันไปเมื่อวานเนี่ยแล้วเติมกลับเข้าไปเนี่ยมันจะกินทั้งหมดจริงๆเท่าไหร่
สรุปผลการทดลองเลยนะครับทริปนี้เนี่ยผมขับจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ลงไปบรบือมหาสารคามน้ำมัน1ถัง ถึงไหมถึงจริงถึงแบบไม่จกตาด้วย ระยะทางประมาณราวๆ830 กิโลเมตรได้นะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะรถของผมเนี่ยก็เครื่อง 3000 เหมือนกัน ทำไมรถของคุณ ทำไมรถของพี่ถึงกินเยอะจัง ของผมเนี่ยก็เหลืออีกตั้งขีด 2 ขีดนะ วิ่งได้อีกตั้ง อีก100 กิโล จริงๆมันมีสาเหตุ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ อย่างแรกนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมขับจากเหนือลงอีสาน เส้นทางการเดินทางเนี่ยประมาณ 60% เนี่ยจะเจอแต่ภูเขาเลย ก็ต้องเจอตั้งแต่ฝางลงมาเรื่อยๆๆๆๆยาว ลงมาจนถึงลำปาง ลำปางก็ยังไม่หมดนะ มีแพร่อีก มีแพร่ มีอุตรดิตถ์อีก อุตรดิตถ์ยังไม่เสร็จ มีพิษณุโลก มีเพชรบูรณ์อีก เนี่ยยาวเลยครับ คือ 60% ของเส้นทางเนี่ยเจอแต่ภูเขา คือแน่นอนการขึ้นเขาเนี่ยมันก็ต้องใช้แรงมากกว่าปกติใช่ไหมเพราะว่าเราจะต้องขึ้นเนินถูกไหมครับ ส่วนทางลาบที่เหลือเนี่ยก็คือขอนแก่นลงมานั่นแหละคือทางลาบเลย ไม่เหมือนครั้งก่อนนะที่ผมขับเจ้า v-cross เนี่ยขับจากระยองปลวกแดงลงชะอวดนครศรีธรรมราชเนี่ยน้ำมัน 1 ถังยังวิ่งได้อีก มันจะเหลือประมาณขีด 2 ขีดนี่แหละ ตอนนั้นเนี่ย867 กิโล ยังเหลืออีกขีด 2 ขีด ถ้าวิ่งดีๆ สามารถลงวิ่งถึงพัทลุงได้ เส้นทางลงใต้เนี่ยส่วนใหญ่ 80% จะเจอทางลาบอย่างเดียว จะมีเขามีเนินเนี่ยก็คือแถวๆชุมพรแถวๆละแมอะไรแถวนั้นอ่ะ นั่นแหละจะเป็นเนินเป็นเขา อย่างที่2นะครับ ผมอ่ะขับทางลาบเนี่ยผมขับชิวๆฮะผมไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้น ผมเป็นคนที่ขับช้ามาก ขับทางลาบ คือถ้าแบบไม่ได้ทำเวลาอะไรจริงจะขับช้ามาก แต่เมื่อไหร่ที่ขึ้นเขาขึ้นดอยวันนี้นะครับ ผมใส่เต็มฮะ ผมใส่สุดครับ เหยียบเป็นเหยียบฮะ ก็ว่าง่ายๆก็คือไม่ได้ขับแบบประหยัดก็เหยียบก็อุตลุดอะคือมาเหยียบผ่อนทางลาบก็ 40% นะครับ ถามว่ามีของบรรทุกมาไหม ก็มีนะ ก็เป็นส้มมาจากเชียงราย ก็แบกๆเกือบราวเกือบ100 โลอ่ะ ใส่กระบะท้ายมาเอาขนจากเชียงรายไปสารคาม ก็พอดีแวะไปหาญาติที่เชียงรายด้วยก็เลยได้ส้มมาครับ อันนี้ไม่ได้นับกันชนหน้า ไม่ได้นับกันชนหลัง ไม่ได้นับโลบาร์ไม่ได้นับยางนะ ไอ้น้ำหนักที่แบกมาด้วยอีก100 โลเนี่ย
ทีนี้มาดูตัวเลขกันจริงๆนะครับ เติมน้ำมันกลับเข้าไปทั้งหมดเนี่ย 71.87 ลิตร วิ่งไปทั้งหมด 830 กิโลเมตร คิดเป็นอัตราสิ้นเปลืองประมาณ 11.5 กิโลเมตรต่อลิตร ถังน้ำมันของ Isuzu d-max Gen ปี 2020 นะครับ มีทั้งหมด 78 ลิตร 6 ลิตรที่เหลือเนี่ย ขับแบบเปลืองๆ น่าจะได้ประมาณ 40-50 โล ถ้าขับประหยัดหน่อยก็จะวิ่งได้อีกประมาณ 60-70 กิโล ย้ำอีกทีนะ นี่คือทางเขาประมาณ 60% บรรทุกหนัก ยาง AT ขับแบบชนิดที่ว่าเห็นเขาที่ไหนเหยียบใส่ทันที ก็ได้ประมาณนี้ครับผม ที่เห็นกันอยู่นะครับก็คือระยะทางที่วิ่งทั้งหมดช่วงปีใหม่เนี่ยทั้งหมด
1,789.4 กิโลเมตร กับค่าน้ำมันทั้งหมด 7,770 บาท ถามว่าวิ่งไปไหนมั่ง ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ระยองขึ้นไปนอนที่ลำปางคืนนึง แล้วก็ไปเชียงใหม่ แล้วจากเชียงใหม่วกไปเชียงราย ทะลุออกไปเชียงแสนเลย แล้วก็จากเชียงแสนเนี่ยลงมาวัดร่องขุ่น แล้วก็วัดร่องขุ่นเนี่ยขึ้นไปแม่จัน แม่จันเสร็จไปฝางโดยทางแม่อาย ผ่านทางแม่อายนะครับ แม่จันแล้วก็แม่อายฝางไปนอนฝาง ฝางเสร็จก็ลงมาชัยปราการ ชัยปราการเสร็จแล้วก็วิ่งลงยางสารคาม สารคามเสร็จมาระยองตามนี้เลยครับ คลิปต่อไปนะครับผมจะพามาชมกับยาง Bridgestone Dueler AT 002 กันต่อว่าใช้งานมา 50,000 โลแล้วจะเป็นยังไง นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดผมไม่ขอรับไว้เพียงผู้เดียวนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ